สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มารีวิวนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันเป็นของที่เฮียได้มาจากไต้หวันนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะคือได้มาเยอะมากกับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่ คือมันมีของเยอะมาก แม้กระทั่ง แผ่นลายที่เช็ด มีด art knife คืออุปกรณ์ที่ทำโมเดลนะครับ ไม่ใช่GUNPLAอย่างเดียวคือมีเยอะมากอ่ะ คือที่เฮียเอามาแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวเฮียจะให้น้องน้องรักคนหนึ่งก็คือว่าเป็น modeler สาวที่เอ่อเขาทำพวกเขาเล่นมาจากพวกเลโก้มาก่อน แล้วก็มาทำเป็น diorama แล้วก็มาทำไปเล่นรถไฟนะรถไฟจิ๋วอะ่ะแล้วก็ทำตอนนี้ทำบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยคือก็เลยแบบเออ เอามาเป็นของฝากแล้วกัน นี่อันนี้นะ มันจะเป็นยี่ห้อ จี ไอ ซี นะครับผม ซึ่ง มันมีหลายแบบครีมเนี่ยเขาก็มีหลายแบบ แต่คือว่าอันนี้มาเป็นของฝากน้องเขานะครับผม เพราะว่าเขาทำโมเดลมานาน แต่คือว่า เอ่อไม่มีอุปกรณ์อะไรดีๆ เห็นไปเห็นใน คลิปรีวเขาก็แบบ มีดยังใช้คัตเตอร์ธรรมดา แล้วก็แผ่นรองตัดก็ไม่มีครีมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออ เอาไปฝากเขาแล้วกัน อันแรกเฮียจะให้ดูนี่เห็นไหมนี่ อันเนี้ยมันจะเป็น จี ไอ ซี นะครับผม เป็นด้ามมีด art knife แบบนี้นะครับผม แล้วก็ ในอันเนี้ยมันจะมี ใบมีดมาให้ ซึ่งใบมีดของมันเนี่ยน่าจะมีหลากหลายแบบนะครับผมนะ นะ แกะดูไหมแกะดูไหมแกะดูหน่อยละกันนะ นี่ อันเนี้ยราคา อยู่ที่ประมาณร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวจะมีนำเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับผม นี่แบบแบบนี้ นี่ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็คลายออก แล้วก็เสียเข้าไป แล้วอันเนี้ยคือเป็นปอกนะ แต่คือไฮไลท์ก็คืออันนี้นี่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 ให้เฮียให้ดูเปิดยังไงวะเนี่ย นะ อ๋อ อันนี้มันต่อกันได้เห็นไหมเนี่ยมันต่อกันได้ นะ ปึ๊บนะ เปิดให้ดูดีกว่า มันมี เอ่อเอาเปิดยังไงล่ะวัยรุ่น เสียวไง เดี๋ยวมันเป็นไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมือ นี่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  นี่ นี่ นี่ใบมีดนะ มีใบมีดแบบนี้อันแรก นะครับ อ๋อ มันเป็นใบมีดธรรมดา แล้วก็เป็นใบมีดที่เอ่อหักจาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรหักคัตเตอร์ธรรมดา คือเอามาไอ้ art knife เนี่ยเนี่ย เห็นไหม นะน่าจะเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่าเพราะว่าจะได้ไม่ไม่นี่ซึ่งอันเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณร้อยสองร้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีนำมาจับจำหน่ายนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแบรนด์ก็คือเขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าเป็นแบรนด์พี่น้องกับ Mad Work แต่คือว่าคุณภาพ Mad Work น่าจะดีกว่านะครับอันแรกอันที่สองเป็นอะไรเป็นครีมครีมอันเนี้ยราคาเฮียต้องบอกว่าน่ามันเป็นครีม Dual Blade เป็นครีมสองคมนะฮะนี่เป็นครีมหน้าตาแบบนี้เอามาให้ดูราคา สามสี่ร้อย อะไรประมาณนี้นี่นี่โลโก้ จี ไอ ซี นะเป็นสีดำนะเป็น Dual Blade นะครีมตัดคืออันนี้ Made in ไต้หวันเลยนะครับผม feeling ก็เดี๋ยวเฮียมาทำรีวิวทีเฮียมีหลายอันนะครับผมนะให้น้องเขาไปใช้งานนะก็ถือว่าแบ่งปันให้น้องๆเข้าไปนะซึ่งจริงๆเฮียเอาของมาจากไต้หวันเยอะมากแต่คือว่าไม่มีเวลาอ่ะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเฮียซื้อมาหลายอันเลยอันนี้ จี ไอ ซี นะครับผม Multi Function Cutter Mate นะครับผมเป็นแผ่นรองตัดคือชอบก็คือว่ามันเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลไงเฮียซื้ออันใหญ่มาอันนึงแต่คือว่าอันนั้นมันก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากขนาดเท่าประมาณอันนี้แหละแต่คือว่าอันนี้เนี่ยเห็นไหมมีรอยตัดซึ่งจริงๆปกติแล้วเนี่ยหนึ่ง หนึ่งเซนช่องของมันเป็นหนึ่งเซนเพราะว่าเวลาเราจะตัดหรือจะอะไรเงี้ยมันจะมีกำหนดนะซึ่งแผ่นรองตัดอันนี้อยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทหรืออะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวส้มมาเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าว่าส้มทำอะไรบ้างอันนี้เป็นของขวัญให้น้องไปแล้วกันนะครับผมรู้จักกันมาประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วอ่ะนะฮะคือน้องเขาอยู่สนามรถบังคับไงนะแต่คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าส้มทำอะไรบ้างนะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวของที่เป็นยี่ห้อ จี ไอ ซี เนี่ยจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งเฮียไม่มีเวลาตอนนี้ทำคลิปรีวิวด้วยแล้วก็ทำงานแข่งด้วยเดี๋ยวจะไปแข่งมาเลยเยอะมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอน้องส้มมาเดี๋ยวถามดิว่าทำโมเดลทำไมถึงชอบทำโมเดลถึงไมถึงชอบเล่นโมเดลเป็นยังไงเพราะคนที่ทำน้องผู้หญิงที่ทำแบบนี้มีน้อยมากนะไปเดี๋ยวรอแป๊บ
A few moments later.
นี่น้องส้มมาแล้วเดี๋ยวถามก่อน
ค่ะ
เริ่มต้นทำอะไรบ้างวะเล่นเล่นเล่นทำไมถึงเล่นโมเดล
ก็ชอบค่ะชอบก็เล่น
เห็นบอกว่าตอนแรกรู้มาเลยว่าส้มชอบเลโก้ก่อน
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ต่อกันดั้ม
เฮ้ยจริงเหรอเคยต่อกันดั้มด้วยเหรอ
จริงต้องเคยต่อกันต่อต่อเยอะมากต่อต่ออืม
จริงเหรอเออไม่รู้เลยแล้วทำไมถึงไม่ไปไม่ไปต่อ
ไม่ชอบรู้สึกว่าชอบโมเดลมากกว่าแล้วก็ทำเป็นไดโอ
ไดโอ
ใช่ไดโอเป็นเมืองทำเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเห็นตอนแรกที่เป็นเลโก้เสร็จ
เออ อืม
แล้วก็มาเป็นรถไฟป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถไฟมันก็แค่ซื้อมาวางแล้วเราก็ทำรางเองใช่ไหมเออแล้วเราก็ทำตามความรู้สึกอะ
อ่า อ่า อ๋อแปลว่าพอเล่นรถไฟเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนนี้อยากได้เป็นเป็นเป็นรางเป็นเมือง
ใช่
แล้วก็ต่อไหลมา
ใช่ ใช่แล้วก็ทำเป็นน้ำทำเป็นทะเลทำเป็นบ้าบอคอแตกเลยทำอะไรก็ทำอืม
แล้วไปเรียนมะ
ไม่ได้เรียนทำตาม
YouTube
จินตนาการ <laughs> เป็นคนมีจินตนาการสูง
เออ แล้วอ๋อแต่คือว่าซื้อซื้อของมาแล้วก็ดู YouTube บ้างอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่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 ค่ะ
แล้วมันสำเร็จไหม
ก็สำเร็จนะคะ
แต่คือไปดูในไปดูใน story เฮ้ยทำสวยนะเว้ย
สวยนะคะ
เออ ตอนนี้ทำอะไร
ตอนนี้เหรอตอนนี้ส้มกำลังทำอ่าฝึกทำแม่น้ำอยู่
เออ
เหมือนเป็นน้ำตกน้ำตกลงมาใช่ไหมแล้วก็ให้น้ำมันกระจาย
แม่น้ำเลย อ่า อ่า
เออกำลังฝึกทำตรงนี้อยู่
แต่ก็ยังเป็นธีมที่มันเป็นรถไฟอยู่ปะ
ใช่ใช่ก็จะมีรถไฟวิ่งแล้วก็มีนี่ด้วยค่ะเป็นเหมือนจักรยานปั่นจักรยานปั่นจริงๆใช้ระบบแบบเป็นระบบของเขาอะแล้วเราก็มาประกอบเอง
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีของขายสำเร็จรูป
ไม่สำเร็จรูปมันอันนี้ส้มสั่งจากเมืองนอกเลย
ไม่คือมันมันมันทำออกมา คือบางทีมัน ทรี ดี ปริ้นมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็เราก็มาตัดประกอบ
ใช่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 ไม่อันนี้พูดถึงอะไร
ทำสีเองอะไรเงี้ย มันก็ พูดถึงพูดถึงจักรยานพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มีส้มเพิ่งเคยเห็นเจ้านี้เจ้าเจ้าแรกเองอะ
แล้วก็ตัวบ้านตัวอะไรเงี้ย อ๋อเหรอแต่คือบ้านเนี่ยทำไงส่วนส่วนใหญ่
เออ บ้านเหรอเขาก็จะมาเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่งสำเร็จรูปเหมือนคิดรถอะก็คือให้เรามาประกอบเอง
อ่า
แล้วพอเราประกอบเสร็จใช่ไหมมันก็จะไม่มีหน้าต่างไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเหมือนกับ มาคิดเอาเองอะว่าเราอยากจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นตัวบ้านมาแต่หน้าตรงหน้าต่างอะไรไม่มีเลย
อืม จริงๆจริงๆมีหน้าต่างมาแต่ว่าข้างในอะไรอย่างเงี้ยเราจัดเองเลยทำอะไรเองเหมือน
อ๋อคือเราเราเราสามารถที่จะไอ้นี่ได้
ใช่ใช่
เออเว้ยทำทำให้เป็นงานอดิเรกหรือว่าจริงจังนะ
โอ้ยอันทำขำๆค่ะทำก่อนนอนขอดมกาวก่อนนอน
ทำขำๆก่อนนอน นี่ติดกาวติดกาว อันนี้ เอาไปก่อนแล้วกัน
ให้น้องเอ้ยขอบคุณค่ะ
ให้น้องอันนี้คือไปเห็นมา ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย แต่คือว่าอุปกรณ์ไดโอเต็มบ้านแล้วไหม
ทำกับ ใช่ค่ะ <laughs> แต่ไม่มีที่รอง
เออ คัตเตอร์ก็ใช้ธรรมดานี่ให้อาร์ตไนท์ไป
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ แล้วก็ครีมมีปะวะ
เออมีมีอีกได้ค่ะ
มีอีกได้ อันเนี้ยมันเป็นครีมสองคมก็คือว่าเอาไปตัดพวก
<laughs> เออเออ
เอ่อกระดาษได้ ตัดไอ้ไอ้อะไรพลาสติกได้
อืมอืมอืม
เนี่ย
โอ้โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นสองคมนะ
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ย ก็คือเริ่มต้น แต่คือจริงๆแล้วดูแล้วน่าจะมี อุปกรณ์เยอะนะ โฟม โฟมโฟมฟ้าเต็มบ้านเลยฮะ
เต็มบ้านเลยค่ะ
เออ
<laughs>
แต่เนี่ย จะไปเรียนเหมือนกัน จะไปเรียนไดโอ แต่อยากไปอะเด
อยากไปอยากไป
แต่คือต้นไม้ทำยากเหมือนกันนะไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะ
เออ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 
แต่น้ำเหมือนก็ยากนะ
ส้มว่ามันอยู่น้ำมายากน้ำยากอยู่
เหรอ
น้ำยากส้มฝึกอยู่ ฝึกฝึกทำอยู่ก็เละเละเยอะอยู่เป็นน้ำคำเลย
เหรอ แต่จริงๆแล้วพวกพวกน้ำบ่อบึงหรือทะเลสีมันก็ต่างกัน
ใช่ใช่ใช่ส้มว่ามันมีเทคนิคเยอะอะเทคนิคมันหลายแบบไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกอืม
ไอ้พวกนี้ก็ต้องผสมสี แต่เดี๋ยวนี้เขาก็ทำเหมือนกับแบบว่าเรซินสำเร็จรูปหรือดินสำเร็จรูปหญ้าสำเร็จรูปอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่คือว่าบางทีเราอ่ะสามารถที่จะทำเองได้ไม่ใช่ว่ามันยาก
อืมอืม
แต่เราไม่รู้เทคนิคไงหรือวิธีทางลัดหรือทำให้สวยหรือมันมีอะไรที่มัน
ใช่ อ่าใช่ใช่ใช่
ดีกว่าอย่างเงี้ยแม้กระทั่งดินใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดินน้ำมันปั้นออกมาอะไรเงี้ย
มีเยอะมีเยอะบางทีเราเอาของเหลือมาใช้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอย่างนะเอาของที่แบบทิ้งๆแล้วมาทำไปขอเขาบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องซื้อ
เออ เออแบบนี้นะครับผม เฮ้ยแต่จริงๆแล้วของมันใช้นิดเดียวนะแล้วมันเหลือใช้อีกยาว
<laughs> ใช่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 
นะประมาณนี้เอาของฝากมาฝากจากไต้หวันนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 อะไรวะไปอีกเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือของพวกเนี้ยมันมีหลายแบรนด์หลายแบบหลายรูปแบบแต่คือว่าก็เออมันก็ได้ใช้
อืม
นะอาร์ตไนท์อย่างเงี้ยแล้วเกิดมันเขาเรียกอะไรใบหมดก็หัก
แจ่มแจ่ม ไม่มีอ่ะไม่เคยมีเลย
หักใบมีดคัตเตอร์มาใส่
ใช้คัตเตอร์เก่าๆอ่ะ
เออไม่ได้จับง่ายๆครีมจับง่ายๆแล้วก็แผ่นรองตัดโอ้โหน่าเกลียดชิบหายแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ตัดบนโต๊ะปัดโท
<laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ
นะ ประมาณนี้แล้วเขายังทำรถไฟอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาส่งรูปมาให้ดูเดี๋ยวขึ้นให้ให้ให้คนดูดีกว่าว่าว่าเป็นยังไง
ได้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  ได้ได้ได้เมืองเล็กๆเด็กเด็กทำอ่ะสนุกสนุก
และแล้วทำเสร็จแล้วเอาไปไว้ไหนอะ
ก็วางให้พ่อไปนอนที่อื่น
<laughs> ตอนนี้ของของของเต็มบ้านจนจะให้ให้พ่อไปนอนที่อื่นปะโท
<laughs> โอเค
เออแต่น่าสนุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสมีจะไปเรียนไดโอเดี๋ยวจะชวนส้มไปด้วยนะมันน่าจะสนุกนะเพราะบางที
ไปค่ะไปค่ะ
มันไม่ค่อยว่างอ่ะบางทีไปเรียนเสาร์อาทิตย์เราก็
อืมอืมอืมเออส้มไม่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 ว่าง
ไม่หยุด เออ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวรอดูผลงานส้มนะไปโอเคแค่นี้บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>